นี่เหรอ อ่ะย่าจิ้มนะ จิ้มนี่นะ อ่ะเฟสอ่ะ อ่ะอาม อามอร่อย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  อร่อยไหม กัดเอาเปล่า กัดเอาด้วยนะอ่ะย่าจิ้มให้นะ โอ้โหกินน้ำปลาหวานเลยโว้ย เอา อาม อร่อยไหม ฟิตเอาเปล่าฟิต กินปลาหวานเปล่า อ่ะเดี๋ยวก่อนให้ฟิตบ้าง โอ้โหเฟียสตัวเอ้าหมา ขโมยไปกินแล้ว เดี๋ยวก่อนเฟียสย่าก็หนักแล้วเนี่ยเฟียสนั่งบนตักย่าเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวตัวอ่ะฟิตอันนี้ ขี้แตกก็มึงตายเลย เอาเฟียส อันนี้อร่อยเออ อร่อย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 โอ้ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ อืมม่วงเปล่าหวานใหญ่ กุ้มใจกับพวกมึงเลยว่ะ อืม อืมเฮ้ยอันนี้อย่าเพิ่ง จะทำให้ อ่ะเปียก อร่อยไหม อร่อยนะ อ่ะฟิตอ่ะ ก่อนให้ฟิตบ้างให้ฟิตบ้าง อ้าว